ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เล่าหลอน ไม่มีใครรู้เลยว่าอดีตชาติเราเกิดเป็นอะไร และทำอะไรมาบ้าง แต่ทุกอย่างมันมีทั้งเหตุและผลของมัน ซึ่งบางครั้งก็ส่งผลมาถึงปัจจุบัน ตอน อาถรรพ์รอยปานแดง คุณเบนนี่เล่าว่ามันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กทารกเลย เราจำความอะไรไม่ได้หรอก เพราะแม่เราเป็นคนที่เจอ แม่เคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่ท้องเรา แม่แพ้ท้องอย่างหนักมาก แพ้ตลอดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เจ็บป่วยกระเสาะกระแสอ้วกทั้งวันทั้งคืน อาบน้ำยังต้องอาบแต่น้ำเปล่า เพราะได้กลิ่นอะไรก็เหม็นไปหมด จนถึงช่วงท้องได้ประมาณ 5-6 เดือน แม่ก็เริ่มเห็นเงาของผู้หญิงแก่ มวยผมหลังค่อมผอมสู้ยืนอยู่นอกหน้าต่าง แม่มองออกนอกหน้าต่างตอนกลางคืน ไฟในห้องปิดหมดแล้วเห็นเงาผ่านแสงจันทร์มากระทบกับผ้าม่าน แม่บอกว่าแม่เห็นแบบนั้นทุกคืน คือมายืนนิ่งๆท่าเดิม แต่ด้วยความที่แม่เราไม่กลัวผี ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ พยายามนอน เพราะปกติก็นอนไม่ค่อยจะหลับอยู่แล้ว แต่ที่แปลกก็คือ พอยิ่งท้องแก่ใกล้คลอด แม่เราก็เห็นผู้หญิงคนนั้นชัดยิ่งขึ้น และใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เห็นเงาที่ด้านนอกหน้าต่าง ก็กระเถิบมาเป็นมุมห้อง จากมุมห้องก็กลายเป็นกลางห้อง จากกลางห้องก็กลายเป็นปลายเตียง หรือมักจะเห็นตามมุมอับ ชื้นๆแล้วก็จะมาให้เห็นในลักษณะยืนนิ่งๆไม่พูดไม่ขยับ แต่มองมาที่แม่ตลอด แม่บอกลักษณะเหมือนผีไทยโบราณที่แก่มากๆผอมเหี่ยวแห้ง ตาเป็นหลุมลึกดำ แต่งตัวเหมือนชุดไทยทางภาคเหนือ นับวันแม่ก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมถึงเห็นผู้หญิงคนแก่นี้ แม่คิดว่าจะไปวัดหาพระอาจารย์หลายครั้ง แต่ก็แพ้ท้องหนักจนไปไม่ได้ เลยได้อยู่แต่กับบ้าน จนกระทั่งคลอดเรา คือต้องบอกก่อนเลยว่าแม่เราคลอดก่อนกำหนด2 เดือน เราคลอดออกมาตัวผอมมากๆและตั้งแต่เกิดมาเราไม่กินอะไรเลย ไม่นอนด้วยร้องอย่างเดียว คือถ้าแม่ร้องก็จะมองจ้องแต่เพดานตลอด พอเคลิ้มเคลิ้มจะหลับก็จะสะดุ้งตื่นมาร้องไห้ เหมือนถูกแกล้งตลอด แม่บอกช่วงนั้นแม่สงสารเรามาก แม่เลยปรึกษาญาติญาติ ญาติก็พาไปหาพระจีน เขาก็ให้ยันมาเผาแล้วก็กิน ซึ่งก็ไม่หายไปหาร่างทรงตายายเขาก็บอกว่าเป็นแม่ซื้อ แม่ซื้อมาแกล้งก็เลยให้เอาอาหารคาวหวานไปตั้งไว้ที่มุมบ้าน7 วัน 7 คืน ก็ยังไม่หายและไม่ดีขึ้นเลย ทำทุกวิธีแล้วจริงๆเราก็ยังร้องแหกปากไม่กินไม่นอนเหมือนเดิม มีอยู่คืนหนึ่ง แม่กล่อมเราจนเคลิ้มหลับไปได้ แม่เราก็ไปอาบน้ำ ทิ้งเราไว้ในเปลคนเดียว ระหว่างที่แม่กำลังอาบน้ำอยู่ ก็ได้ยินเสียงเราร้องขึ้นมาอีก ทีนี้แม่เราเลยหงุดหงิด คิดในใจว่า นี่มันผิดปกติแล้ว เด็กหาอะไรร้องอยู่นั่นเพราะธรรมชาติของเด็กทารกมีแต่กินแล้วก็นอน แต่นี่ไม่กินไม่นอนเลย แล้วแม่เราก็คิดอะไรไม่รู้ตอนนั้น แม่เลยลองแอบย่องมาดูว่ามีคนแกล้งอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นผีหรืออะไรจะได้รู้กันไปเลย แม่ก็เดินย่องเข้าไปในห้องนอน ห้องนอนนั้นไม่ได้เปิดไฟ มีแต่ความมืดสลัวสลัว มีแค่ไฟดวงเล็กๆกับเปลเราอยู่กลางห้อง เป็นเปลแบบต่ำๆเกือบติดพื้นสำหรับเด็กทารกนอนได้คนเดียว แม่ก็ย่องเข้ามาแอบดู พอแม่มองเห็นเท่านั้นแม่ก็ตกใจ เพราะข้างๆเปลเรานั้น เป็นหญิงแก่หลังค่อม นั่งคุกเข่าทับส้นใส่ชุดไทยแบบคนเหนือ มือทั้งสองข้างวางอยู่บนตัก แล้วชะโงกหน้าเข้าไปในเปลก้มไปมองหน้าเรา แต่ที่แปลกหญิงคนนั้นคอยาวมาก เหมือนคอจะยาวจนผิดรูป และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เราร้องไห้ไม่หลับไม่นอน แม่เราเห็นอย่างนั้นแม่ก็รีบสวดมนต์ตรงนั้นเลย สวดหลายบทมากๆแต่สวดเท่าไหร่หญิงแก่คนนั้นก็ไม่ไป พอสวดไปได้สักพักเหมือนเขาจะรู้ว่าแม่สวดมนต์ เขาก็ค่อยๆหันมาทางแม่เราช้าๆมองมาทางแม่ พร้อมกับยิ้มด้วยมุมปาก แต่เป็นยิ้มที่น่าสยดสยองมากๆพอหันมามองแม่เสร็จแล้วก็หันกลับไปจ้องเราต่อ แม่บอกว่าเขาคือหญิงแก่คนเดียวกัน ที่แม่เห็นตลอดตอนท้องเรา เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ก็พาเราไปหาพระที่วัดทันที พระท่านบอกว่า ลูกสาวของโยมถูกเจ้ากรรมนายเวรมาตามทวงคืน บนหัวของเด็กมีปานแดงขึ้นเต็มหัว ปานแดงคือสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเขาจองไว้ และจะตามมาเอาคืน แล้วเขาก็ตามเจอแล้ว หลังจากนั้นก็ต้องทำพิธีกันยกใหญ่ และนี่ก็เป็นเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังตอนที่เรายังเด็ก พอเราโตขึ้นมา เราก็เห็นผีอยู่บ่อยครั้ง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนเรายังเด็ก ทุกสิ่งอย่างมีเหตุและผลของมัน และที่ทุกที่มีเจ้าของ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ด้วยนะครับ